Butt, bubble, bubble, bubble butt, bubble butt, bubble, bubble, bubble butt.
สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตรุมวิจารณ์ภาพโพสต์ล่าสุดของ G-Dragon สุ่มเสี่ยงเอี่ยวยาเสพติด ตกเป็นเป้าวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยสำหรับ G-Dragon หรือควอนจียง leader บอยแบนด์วง BIGBANG จากเกาหลีใต้ กับโพสต์ล่าสุดที่ศิลปินหนุ่มคนดังได้โพสต์สไลด์ภาพแนวอาร์ต ซึ่งหนึ่งในนั้นหลายคนมองว่าค่อนข้างมีนัยชี้นำเกี่ยวกับยาเสพติด สำหรับภาพอีโมจิยิ้มขนาดเล็กบนลิ้นซึ่งดูคล้ายเม็ดยา ถึงแม้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ G-Dragon โพสต์ภาพที่มีนัยยะโยงถึงยาเสพติดและภาพสูบบุหรี่ แต่ในฐานะศิลปินไอดอลชื่อดังผู้ทรงอิทธิพล และมีแฟนๆผู้ติดตามมากมาย หลายคนจึงมองว่าไม่สมควร แม้จะเป็นการโพสต์ภาพในพื้นที่ส่วนตัวก็ตาม โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบ G-Dragon เคยถูกสอบกรณีเสพกัญชา ซึ่งเป็นยาเสพติดต้องห้าม แต่เพราะสารเสพติดที่ตรวจพบในตัวมีปริมาณต่ำ และไม่ได้ใช้เป็นประจำ จึงไม่ถูกดำเนินคดีต่อ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ